Z T V.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาละฮะ Z Travel ท่องเที่ยวและเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับ isuzu ครับวันนี้พามาเที่ยวที่จังหวัดเพชรบุรีที่อำเภอบ้านแหลมนั่นเองครับกับคาเฟ่ที่ชื่อว่า Coco and Coff ครับผมเขาบอกว่าบรรยากาศร่มรื่นสุดๆเลยนะฮะต้นไม้เยอะจริงๆครับเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันเลยครับ ที่นี่แหละฮะคุณผู้ชมฮะร้าน Coco and Coff ครับบรรยากาศอินดี้ไม่เหมือนใครนะครับกับบรรยากาศสวนสนสวนมะพร้าวครับผมด้านในร่มรื่นมากครับมาเข้ามาเลยฮะ ชื่อของเขาความหมาย Coco and Coff คือว่าเขานะครับนำวัตถุดิบที่เขาปลูกเองนั่นก็คือมะพร้าวครับนำมาทำเป็นเมนูอาหารในนี้ครับ จุดสั่งเครื่องดื่มอาหารตรงนี้เลยครับคุณผู้ชมครับมาถึงนี่สวนมะพร้าวก็ต้องจัดเป็น signature ที่นี่แล้วกันกาแฟมะพร้าวปั่นครับเอาหนึ่งแก้ว
หนึ่งแก้ว
ครับผม เมนูที่อร่อยเป็น signature ของร้านนี้เลยนะฮะว่ามาแล้วเนี่ยจะต้องสั่งนะครับเริ่มจากเค้กมะพร้าวน่ารักมากฮะอยู่ในกะลามะพร้าวสามแก้วนี้ไล่ไปเลยแล้วกันนะครับอันนี้เป็นน้ำมะยงชิดปั่นแก้วนี้เป็นกาแฟมะพร้าวปั่นก็แก้วนี้เนี่ยชื่อแปลกนิดหนึ่งนะฮะชื่อว่าดอนผิงแดดนะครับเป็นชื่อสถานที่แห่งหนึ่งที่เพชรบุรีส่วนผสมของเขานะครับจะมีสามอย่างนะครับมีน้ำมะพร้าวมีน้ำตาลสดอยู่ด้านล่างแล้วด้านบนนั้นเนี่ยจะเป็นลูกตาลสด อร่อยทุกแก้วทุกเมนูจริงๆคือไม่ได้หวานมากเกินไปแต่ว่าเน้นในเรื่องของความสดความเป็นธรรมชาติของวัตถุดิบนำมาทำแต่ละเมนูแต่ละแก้วนะครับถ้าใครที่ชอบทานแนวๆแบบนี้นะครับผมว่าต้องติดใจแน่นอนฮะทานอิ่มแล้วครับเดี๋ยวไปหามุมถ่ายรูปกันหน่อยฮะว่าที่นี่มีมุมยังไงบ้างไป ที่ร้านนี้นะครับมีมุมถ่ายรูปเยอะมากเลยครับแต่ว่ามุมไฮไลท์ครับนี่ครับยาวแบบนี้เลยนะเป็นแนวต้นสนครับพอยืนถ่ายแล้วเป็น perspective เข้าไปนี่สวยจริงๆครับ มุมริมน้ำนี่ก็สวยไม่เหมือนใครนะครับบรรยากาศชิลๆมากๆครับเขาก็จะมีลักษณะเป็นเปลแบบนี้นะครับแขวนไว้ตามจุดต่างๆให้เราได้นั่งชิลฮะ ตอนแรกที่เข้ามานะครับบอกเลยว่าคิดว่าจะเล็กๆนะฮะแต่ว่าพอเข้ามาแล้วจริงๆโอ้โหใหญ่มากๆแล้วก็ร่มรื่นสุดๆด้วยนะครับเหมาะมากเลยกับการที่จะมานั่งชิลมาชาร์จแบตให้กับตัวเองในช่วงวันหยุดแล้วก็สั่งของอร่อยๆทานไปด้วยนะครับถือว่าได้มาพักผ่อนแบบเต็มที่ฮะ อยากจะมาเที่ยวขับรถชิลๆไม่ไกลกรุงเทพกับคาเฟ่เก๋ๆบรรยากาศแบบร่มรื่นอย่างนี้นะครับแนะนำเลยครับที่นี่แหละครับผมวันนี้หมดเวลาแล้วฮะกับ Z Travel ท่องเที่ยวและเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับ isuzu ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก